ไม่ว่าจะไปเป็นแก๊งกับเพื่อน หรือพาผู้ใหญ่ไปเที่ยว และที่สำคัญส้มบอกไว้เลยว่าเป็นยี่ห้อที่โคตรทนอะไหล่หาง่ายสุด คันนี้เป็น Toyota Sienta นะคะ 1.5G นะคะ ปี 2016 ไมล์อยู่ที่ 166,000ในฝั่งของคนขับนะคะ ออปชั่นเดิมๆนะคะ จากโรงงานแอร์เป็นแบบ manual นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ เบาะเป็นเบาะหนัง two-tone นะคะ ตัวนี้ทำความสะอาดง่ายค่ะ ลูกค้าเปลี่ยนมาแล้วเรียบร้อยนะคะ แอร์เย็นฉ่ำมีแอร์ตรงห้องโดยสารด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย คันนี้นะคะภายนอกสีขาวทั้งคันนะคะ สีเดิมจากโรงงานเลยค่ะ มีเก็บร่องรอยขีดข่วนนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ของเรามีตรวจเช็คนะคะ จากวันทูคา 88 จุดนะคะ inspection เรียบร้อยนะคะ ประตูสไลด์ไฟฟ้าด้านซ้ายนะคะ นี่ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายไม่สูงมาก ด้านท้ายนะคะ เก็บของได้เยอะเวลาไปต่างจังหวัด สามารถพับได้นะคะทั้งสองฝั่งเลย อันนี้รถปี 2016 ค่ะส้มให้ 90%ค่ะ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะคะ เครื่อง 1.5 ค่ะ ประหยัดน้ำมันนะคะ ราคานะคะของคันนี้นะคะอยู่ที่ 419,000 บาทนะคะ ผ่อนเบาๆอยู่ที่ 7,000 ไปปลายๆ 8,000 ต้นๆนะคะ ลูกค้าท่านไหนมองหารถ 7 ที่นั่งนะคะ ติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะคะ ทุกช่องทางของคาดีๆนะคะ หรือว่าโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0888740971 นะคะ